ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีคุณพ่อ ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้ผมช่างต๋อย ได้แพ็คของแต่เช้าครับ ได้แพ็คของ อ่า ส่งพเนียดครับส่งพเนียดค้อนบนครับ ส่งแต่เช้าเลยครับไปทางของอาจารย์สายชนครับไปทางอาสามารถพุ่นละครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อ่าก็สิได้จัดส่งให้ครับ แล้วก็การส่งนี่ก็สิมี อ่า นัมเบอร์ของอ่าเลขที่พัสดุครับที่ส่งให้ทาง ไอ ดี ไลน์ ครับ เพื่อยืนยันว่าการส่ง อ่าจริงครับ ก็ แบบนี้ประจำแล้วครับการส่งก็ได้ ถึงบ่มีก็ถึงบ่มี หลักฐานก็พยายามเก็บไว้แล้วครับ หลักฐานการส่งทุกทุกครั้งครับ อาจารย์สอบถามได้ เวลาติดค้าง สิมีเลขที่พัสดุให้นำครับผมก็ได้ไป ส่งแต่เช้าครับมื้อนี้ก็สิได้ ออกตัวนกกับทีมงานอยู่ครับยังว่ากันอีกที่หนึ่งครับผมผมบ่ได้โอ้ลืมนะครับลืมว่าสิรีวิวให้ รีวิวให้อาจารย์นะอาจารย์ว่ารีวิวให้เบิ่งเด้อ โอ้ผมแพ็กก้อนแม่อาจารย์เอาบ่เป็นหยังครับ ตามรูปนั่นแหละครับที่ผมส่งไปให้เบิ่งครับผมอ่ะไว้สักก่อนครับ สวัสดีครับ ฮอดจุดหมายแล้วครับผมอาจารย์ทุกท่านมื้อนี้
จัดเนี่ย
โอ้เสียงแม่โน่
โอ้ยจ้องงองเลย
โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วนี่โน่
จุ่มขังบนว่าตัวนี้
แล้วแม่ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ออกตอนนกอ่า นี่โน่ครับสวัสดีครับผม
ครับ
พยายามครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า ออกมาถ่าทีมงานถ่านะครับ อันนี้กุ๊กเดียว
จัดอยู่จัดอยู่จัดอยู่
ครับผมอาจารย์มาต่อนกล้ำกันมื้อนี้ครับผม เขากำลังเป็นนอเป็นหยังกะ นกกะสิลงกินจังซี่แหละครับผมเนี่ย มาหม่องมันก็คักแหละครับหม่องนี้
มองได้
หม่อง <laughs> หม่องมันเป็นตอนี่แหละ
มองเขาซ่ามองเขาเลื่อนี่ล่ะ
เออหม่องเขาซาหม่องเขาลือครับ
ยังแซม
หาใบไม้แซม ขนขวางลง
ครับ
อ่ะโอเคครับผมอาจารย์
ยืมมีดได้สร้าง
พี่พี่กัดอูโน่มองมอง
จังว่ากันอีก ครับผมอาจารย์ทุกท่าน หลังจากเฝ้าใส่โดยความ หาวแล้วอาจารย์หาวคนเดียวหาว เรียบร้อยแล้วครับใส่ใกล้ๆเนี่ย นั่งเบิ่งกับพยายาม พยายามกับเพียดนกเขาก็เลี้ยวครับเรียกว่าเขาแล้วพยายามเหยียบซ้ำ ไปเอาไปเอาไว้ท่านพยายามว่า เอ้ย <laughs> มานี่เลยอาจารย์ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอา ขาตั้งกล้องไปนั่น แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเยอะเอาเอาถุงไปพร้อมหมดแล้วอาจารย์ น้ำกวนหมู่เลย <coughs> เอาครับผม สกอร์น้ำกวนหมู่แล้วครับ เต้นสองสามเทีย เหยียบซ้ำครับมาหอดต้นแล้วโค่นแล้วอาจารย์ มาแล้วมาแล้ว
เก้าเดียวเว้ย เอาเดียว บ่ถึงสิบนาที จัดเลย พุ่มน้อยๆ อ๋อไปดูกัน
บินเขาเลยอาจารย์ ที่แรก มันเป็นต้นมีหนามแม่อาจารย์ ต้นนิ้วครับนิ้ว คือต้นยางบ่ครับ เหยียบก็สิเก็บตีน โอ้นกแถวนี้ เข้าเป็นคล้ายๆของ พยวัตเหรอครับบัก บักจำเป็นครับเอ้าอาจารย์ มาแล้วครับเข้าคือกันเลย ตาแดงครับ ไอ้ไปเลี้ยงตัวนึงเหรอครับผมอาจารย์ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับเดี๋ยวตัวอื่นสิ เห็นก่อนครับ เอาอาจารย์มาแล้วครับ <laughs> ยิ้มได้ครับ
ทางไฟเหรอ
ครับผม
มันจะแม่นผม
โอ้ย
ว้าตัว
ผมมันท่านได้ใส่ซ้ำ
อีก
ผมมันท่านได้ใส่ซ้ำก็ได้แซ่บเนี่ย
อีกท่านหนึ่งผู้หนึ่งไม่ครับ
ได้แล้ว
สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
อ่าควบมานอยู่กับ นี่แหละครับมือเดียวตัวใดมากครับ
เมื่อนี้เอาเลี้ยวครับเลี้ยวขอดมา
เลี้ยวขอดครับ
ดีไหมนี่ เราอาจจะมาหาหมัน
<laughs> หลายตัวครับนกกอหลายตัว
มาหา หลายตัว
แบ่งแบ่ง
เมื่อนั้นมันอันได้ละอัน อบตพ้น
แบ่งกันออก อบตพ่นน้อย น้อยอบต
เอาอันน้อยเอาต่อ
จัดจาน
ประวัติเราละ
นี่ ยังเขียน เมื่อวานนี่ไปเขบ่ไปใส่หางเขบ่
เอ้ย
บอครับผมไปน้ำเบิ่งหมักกันนั่น
กุ๊กกุก
กูกุก
เข้าบ่ครับ
ของไง ช่างต๋อย เขา
โอ้ย
เขาสองสามรอบใส่ตัวน้อยๆมันคือที่หูพะเนียด
งูเดี๋ยวเอาพะเนียดพัง
เอาเอาพะเนียด ไม่ไม่ไป
อืม
อัน
พะเนียด
หูละสองนาน
เอาค้อนบนไปเนาะบัดนี้
สามนาค้อนบน
สี่สี่เป้าเลยนะครับสี่เป้านะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มันอยู่ใส่ล่ะครับ
อยู่หันแล้วครับเนี่ย เข้าเข้าเข้าคือกันแล้วครับเบิ่งเบียงเข้าหลอดๆผม
ป้าโตผู้หนึ่งมายังบ่ฮอดผู้หนึ่งออกแปรหมดเหรอ
ผมว่าแม่นกเมีย เข้าคือกันเลย
เจ้
แม่เนี่ยมันมันขันอยู่
คือตัวนั้นน่ะ
อืม
สูงนี่ มันสูงเลยเหรอ
อ๋ออยู่เนี่ย
สู
นี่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 
ครับ
ตัวหมาน่ะอยู่หั่นตัวมุมนั่น
ครับ
เอายัดยัด
เยียด เข้า
เจ้ายัดเยียด
เข้าสุดตายยัดเยียด
สิได้เห็นหน้าเห็นตามื้อนี้แล้วยัดเยียดหันมา ครับผม เกิดความมานี่แล้วครับอาจารย์ คุณพ่ออีพ่อนี่แหละ พยายามว่า ติดแล้วช่างต๋อย นี่แหละครับ เจ้าผู้เวียงครับ รักน้อยๆยังก็พยายาม <laughs> ยังก็ รักน้อยๆแต่แต่ขอให้นานๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับนกตัวนี้แต่ว่าหมาน
เขาปล่อยก็ออกแล้วเนาะ
ประวัติมัน พเนียดเถนกวดลาน ใส่ใส่ตัวนี้
อืม
ใกล้ๆนี่เตี้ย
เออ
นี่โน่จะมาห้องตายตาย <laughs> ไหวไหวดิ
บ้านน่ะ บ้านน่ะโอ้นกตัวนั้นมันไทยหนีตลอด บอกเขามามันเข้าตัวตอนแรกเกือบยังไง
ผมบ่ได้ใส่รองเท้าก็ตีนบาดดีดี มาปางสิต้องใส่รัดกุมสักหน่อย เอาย่างมาทางนั้นล่ะผมย่างมาทางนี้
ผมจะโดนแบบที่ รอบแรก
โอ้ยนกคู่จนขาน มันจนว่ามาเอาทำแม่มาเอาทำแม่
ว่าตรงมันมามันเป็นนี้
เอาลงมาเลย ง่ายง่ายไปเนี่ย
บักเสียงไงมันบ้อมลบนี้ตลอด
มันว่ามาเอาทำแม่มาเอาทำแม่ ความมานเกิดขึ้นครับอ่า แต่ยามแล้วครับผมอาจารย์ ห้องอุกอุก เอ้ย จะมันมานคัก ใส่ใส่ใส่ เบิ่งตนเบิ่งตัวมันก่อน ไว้มาทางนี้ ว้ายอาจารย์นกเสียงหน่อยตัวนั้นล่ะ
มักสามกุกนะสามกุกหอย
เออ <laughs> นี่โดตายไว้แล้วเดี๋ยวนี่โดห้องตายแล้ว
เพราะว่าเอา
ใส่ตัวเก่าวะใส่ต้นเก่าก็ได้ยังใกล้
เอามันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเอาออกก่อน คุณมือไปข้างหน้า
<coughs> เฮ้ย มาตัวที่สองกันเลยครับเนี่ยฮะ
รอบแรกนี่ช่างต่อย เขาจะพูดถึงกันรอบแรกนี่
เออ มาตัวที่สองแล้วครับอาจารย์ทีมงาน
เข้าบ่อนนั่นคือ สังเกตเบิ่งซื่อ
เออโอ
พอได้ยิน้ก็นอนไปมาได้ยินเสียงตบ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 เอ้า คือเสียงนกบินนี่เป็นเนี่ยแต่ว่า โอ้ยจะนั่งบาดเบิด
<laughs>
บ่เตียเนี่ยไปอยากหยงหน่อยปะ
เออมันเป็นยังว่าแต่นกบอลเนี่ย ตัวนี้เข้าเหียด ที่ยังคล้ายๆนกหัวสองกุกนี่แหละอ่ะปัดทั่ว จนอันนั้นเหมือนพอแห้งพอแหยม
โอ้ยนกจนหลังเปิดเบิด
ครับมึงด่ากูดู มีเสียนซอยเลยล่ะ
โอ้ยตึกเนี่ย
เออเทกอยู่ครับห้องอุกอุก เก็บขนออกได้ดีมั้งเนี่ย อาจจะใส่ควันเก่าว่า อ่ะมาแล้วครับ นี่ครับต้นตัวของเจ้าผู้เวียงก็ได้ อืมเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่
เอาที่ไว้
เอาผมไปก่อนเด้อเอาไปใส่บัดนี้เอาอาจารย์ ถึงว่ากันดีครับ
มันเสมอมันคือเกียร์
ครับผมอาจารย์นี่โนก็ได้บูปลาโคกวกมาแล้ว ยิ้มออกแล้วมื้อนี้
มองซ่ามองดื้อนี่ละเกียร์
เออ มีกระโหลงความค่ายหรอกครับย่ำเพิ่นได้นกอะ
ทุกเสมอมัน
สุขเสมอมันคือเก่าล่ะอาจารย์ นี่โนเป็นจังไดเป็นจังได
ได้อีกไป เอาผู้ใดได้อีก
โอ้ยอย่าเสือบเอาคือได้ตัวใหญ่แท้
เอาของเชียร์
เอาเบิ่งใกล้ๆดูพี่นั่งพี่กินกล้วยน้ำนี่ โอ้ย นกไล่คือกันนะปลานี่
ปล่อยว่าสิตายหลายเถอะมึง
นกเสียงน้อย
เสียงหน่อยก็เสียงใหญ่
เสียงน้อยเสียงน้อย ปากเหลี่ยมตัวละน้อยนี่ โอ้ยตัวได้เหยียบ
จันจอ
จันเจ้าคือเก่งแต่ว่า จอมจุดแดนใต้
มักเรื่องง่ายว่าเขาอยู่เพื่อน
โอ้หมานตัวละเนาะจันเจ้าก็ได้
มัน ก็ว่าเพื่อนแหละเนาะ
เอาจารย์มื้อนี้ทีมงานจัดไปแล้วช่วงเช้านี่ประมาณสามแต้มครับผม โอ้มัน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 นี่โนก็สุดยอดครับแต่ยามก็สุดยอด
พยายามบ่ได้เจ้
งาน
ได้บักได้
จองแล้วสั่ง
บักได้
บ่รู้คือกันแต่ว่าจองเพราะว่าเออเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่า
เจ้า สามกุกนั่นนี่
ได้แล้วว่าซั่น เอาอาจารย์จักสิกุกบ่กุกล่ะ มาแล้วครับ
คือว่าเห็นนะพี่เนี่ย
อ่านี่ก่อน
ครับอาจารย์ทีมงานก็ได้มาร่วมกันอีกแล้วครับท่านผอครับสวัสดีครับผม
เอานี่ครับ
กินข้าวเช้าบ่ครับเนี่ย
ใบบักขามผู้เขา
อืมครับครับ
เอานกมาแอบ
อ่าอ่า
บ่หวังหยังน้ำเพิ่นดอก
อ้าวบ่เป็นหยังครับมาแต่ได้มาเที่ยวป่าพอสั้น
คุณอาใบใหม่เลย
สวัสดีครับผมอ่าใบไม้ โอ้ยผมสิเพียดให้ดอกเอาเอาลง
เอามา ป้านึงคุณ ที่พันนะ
เออ
นี่ของ
ใบน้ำจ้อยอาจารย์อ่า
แนวเพิ่นมักเนาะ
ใบน้ำจ้อย
เออใบมันจ่อยแล้วงาม
อ่าผมเอาใบนี้ได้ละอาจารย์
มันบ่มีเนาะ
นี่ ต้นนี้ยังก่อนเนี่ยต้น
อันนี้คือเศร้าเอาจังหวะนั่นน่ะนี่นี่หอบก็มานี่
เอา ใบเปื่อย นะเบ้อาจสิมานครับได้ยินเสียงคู่สู่กันด้วยครับ
มันเอาไว้น้ำลูกอ่าง
ครับผม นะเบ้ นะเบ้ใส่นี่ครับเนี่ย นกเขาห่วมกันแล้วครับ
คนไปอยู่ไสละคน
คนอยู่นั้นมัน
เออคนยางอยู่พูน แบกสาวอยู่พุ่นนะ
โอ้ สาวคุณ
ใส่บ่ทันแล้วอยู่
ไก่งัวเนาะ
อาจจะมานอยู่ครับนี่เพราะว่า
เอออาจจะได้อยู่นี่เอาหนุกมานี่
โอ้ เต้นอยู่ไป
คนหมดมาคนหมดมาโดนแถวนี่
ว่าเหยียบเราพยายามคิดว่า
อย่าไปเห็นนะบ่ เอาชั่วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวบัวบัวบัว คือจังไดเราใส่สาวตรงคือสาวโนม
ตรงตัวเดี๋ยวเบิ่ง
เต้นพอดีว่างั้นผมเห็นผู้ปรับทางอันควันใน นี่มันจกนกให้จังได เอาอาจารย์เดี๋ยวผมเบิ่งชัดๆก่อนครับหมานทั่วหน้าทั่วตาเด้อครับวันนี้
โค้ง
ครับผมอาจารย์หมานอีกแล้วครับหมานบ่บรรยะบรรยัง <laughs> ผู้กวางได้อีกแล้วครับนกตัวนี้ตัวงามครับนี่
เสียงกลาง
ว้าลายข้อมันมาเลิกแถผู้เฒ่าว่า
อืม
เลิกครับไล่ข้อเลิกครับ
เสียงกลางเสียงกลางจักว่าจักกุกหมูมีแต่เหียก
ปาดไล่ เสียงกลางครับ
เลยกลับมา
นกตัวนี้งามกว่าทุกตัวนี่โน่กับบ่งาม
กลับมาทับ ไปปั๊บกลับขึ้นไปเบิ่งเอ้าคือเม็ดว่าซั่น
โอ
เม็ดก็เลย้ ก็ไปเบิ่งเอ้าดินบับบับ
ผู้กองเกียรติครับนะเพ่
เสียงกลาง
มีมีหยังบ่
เบิ่งดูเบิ่งดูครับ
บ่แต้มบ่แต้ม
มีพิเศษจังบ่
เอาจังนี้มันมันได้บ่
ยอดสุดยอด สุดยอดเลย
หึ
โอ้มันได้บ่
บัว
เอา โอ้ยจะขาดกูนี่
<laughs>
เออ
บ่ได้
มันบ่หยับไหมโอ้ยมันหยาบทางนั้นมันหยาบ
ตัวซอตัวใสครับเนี่ย งามงามครับเสียงกลางเลยครับเนี่ย
ปากตรงไปหยาบ
กลางขันมวน
ขันมวนครับ
สวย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 
จะกุกครับนกจะกุก
บ่ฮู้ครับได้ยินเสียงเหียกด้วยกัน
มีแต่เหียก
แล้วผมใส่แล้วผมก็ออกมา
ส่วนมากมีแต่เหียก
โอ้หมาน
บ่ได้ยิน
เป็นผลงานของ
ตาม
บ่ได้ยินมันสู้กัน
เจ้าเลียว เลียวครับเลียว สุด
หัวเป็นริ้วติ
บอครับอันนกตัวบอกซื้อนกตัว้น้ำ
โอ ริ้วริ้วขอดครับ
เลียวขอด
ริ้วขอด
<laughs> กับหน่อยอบต
ไม่อบต
ป้าอะไรความแบบผมว่ามันเลิกอ่ะ
เหลือนี่โนตัวบัดนี้
นี่โนได้แล้ว
หึ
โน่
โน่ก็ได้แล้ว
นิโน่ก็ได้ครับ
เด้
นิโน่ก็ได้ครับอาจารย์
มันได้สามกุกก็สิแซ่สามกุกอ้างนี่มันไปนำ
ตาย
บ่ปาก <laughs>
ผมไปเวลาเห็นแนมใส่แนมก็เห็นแต่ไม่สาว
ตัวนี้ตัวนี้น่าเลี้ยงครับเพราะว่า ไล่ข้อดีครับอาจารย์
เรียกเอารถเอา
นั่นนั่น
ให้เลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอา ให้
เอาไว้ก่อน
เอาไปก่อนให้นะพี่ละ
กำลังให้ให้หมาน้ำเนี่ยให้หมาน้ำ
ผม ผม เอาอาจารย์ไปซ้ำนี้สักกันครับผม โอ
ให้หมาก่อนกำลังเข้ากุ๊บ
้ย
ก็แล้วเก่ากันดิ
ที่อยู่
เบิ่งด้วยครับหอยบ่แม่นธรรมดาครับนี่น้ำนี่นี่โนเอานกไปน้ำย่านนกเสียให้เลยบ่
โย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 
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเอา
ผมไม่ยันนี่โนก็จะได้หากับเขาวกับน้ำครับ นี่ลาบเป็ดครับ ฝีมือตายามครับกุ๊กเมืองอุบล
ดินดำน้ำซุ่ม
อ่านี่
เอากว้างเข้าไปลูกพี่
อ่าอ่า เอาเดี๋ยว อันนี้อำ
ว้าเก็บตีน
ฝีมือแท้ๆแล้วครับวันนี้ ครับ บรรยากาศลมลื่นครับ
เอาขึ้นมีดแล้วถ้าคุณ
กินข้าวปลาครับมื้อนี้
สันถงสันถงมีดแล้วถ้าคุณก็ได้
นี่โน่
สงสาร
นี่โน่อันให้เป็ดตัวหนึ่งครับสี่โลสามขีด อืมนี่โน่สปอร์ต
อำทั้งต้ม
ทั้งตำทั้งอำทั้งต้มครับห่อนๆเลยอาจารย์ไปมัน โอ้ ตัวนกอืม
เนี่ย โอ้สมุนไพร
ใส่ สมุนไพรน้อยนึงครับสดน้ำโกโก้ อ่าบรรยากาศดีครับจักโมงจักยามละบุล่ะสิบสี่สิบห้าไป
ประมาณแปดสิบจ้ะ สิบสามสองเจ็ด
โอ้สิบสามก็เอ้าพอดีเลย
มา
กินแล้วก็สิได้ไปเอาอีกจักหน่อยเดี๋ยวนี้ อ่าร่วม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 เอ่อแต้มเนี่ยได้สี่ตัวแล้วครับ สี่ตัวครับ
โอ้ฮักจะฮัก
ตัวฮอด นั่นก็สิ
ตักเลยหนูตักเลย
เดี๋ยวผมเอาจานก็
อืม
ตัวหอดแรงเนี่ยเครื่องเสียบ
เอาเอาพ่อเหมาะพ่อควรล่ะครับบ่เอาหลายดอก ไว้ให้มันคันให้ฟังนะ ก็ถือว่าดีอยู่ครับวันนี้ มีหมานครับผมอาจารย์
ต้องสิมีแต้มมีหยังอยู่
เอาอาจารย์จะได้ลงมือกินข้าวกันครับมาครับมา มานำกันทั้งไก่ทั้งไก่
เดี๋ยวกันนี้ดอก
อ่าตัวนก
บ่หนีแล้วหน้าเพิ่น
ตัวนกมวนมวน
เจ้
วันนี้วันพุธครับวันพุธ ทีมงานของนาเบวันพุธครับอ่ะโอเคครับผม ในไหนกันในไหนละอาจารย์
ลงปลา
อืม อ่ายังไงก็เบิ่ง
ลงปลาบ่ยากเลยลงปลา
โอ้ จัดผ้าขาวผ้าน้ำจริงตัวละผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวเนี่ยโอ้อาจารย์เนี่ย
ว้ายบ่แม่นธรรมดา
<laughs> เจ้านั่นละ
คือว่า
เอาขันยกย่อปอปั้นกันขึ้นแล้วเนาะ
คือว่าแบบ
เอาบีบ่เอาบีบ่
บุใส่ไปแล้ว
คือว่าสิไปขอไปหยัง
เจ้
ใส่ลาไปแล้ว
ไว้แล้ว
เอออย่านะ ชัดๆเลยครับ
เอาสั้นเอาไหนเอา
กล้องย่างดีชัดเจนอยู่แล้วครับ
หาแต่เบรกไม่พูด
อำอำสิ
อ่ะ อ่ะเด้อครับพอเขา ล้างมือเราไป
เราไปผู้ยาเพิ่นเขา
พริก
เออเขายาอยู่ครับ
ยาน้ำอยู่
เขาใหญ่อยู่ เต้ถึงหมดเลยนี่
ครับผมอ่ะ
พริกหน่อย
แซ่บๆครับผมอาจารย์ กินข้าวสวยแล้วก็โอ้ย หนังตา <laughs> ย้อน วางใด
ว่ายังไงก็ท่านนั่นน่ะ
โอ้เฮ้ย ตัวไหนอีกเนี่ย
เพิ่นนั่นล่ะ
เจ้าจันเจ้านี่เด้โอ้ยมาเพียงสั่นเนาะ ปาดอาจารย์ ตัวนี้ไล่ข้อแหม่
กุกเดียวเลยเสียงน้อยตัวนี้
ผมทวงแต่ไล่ข้อเด้ไล่ข้อมันหลายแหม่ ปาดโถ ไล่ เออไล่ข้อลาม ปาดเบ็ดหน่อย จักซี่ล่ะนี่จักซี่ล่ะ
กุกเดียวกุกเดียว
บุกเดียวเอ้า มาแล้วครับนี่โดน จันเจ้าจัดสองแต้มแล้วครับสองตัวเลยอาจารย์
ถึกจะโดนแล้วดิ
อืมจน
นก
<laughs> ยองจน <laughs> ใบไม้อาจารย์เบิ่งห้อยเล็บ <laughs> กินข้าวเที่ยง แซ่บคักมื้อนี้
กุกเดียวกุกเดียวนก
เออได้นกความเบิ่งมึงมีมีหยังอันสีมันเป็นจังไดนกเอ่อ พวก
ไล่คือกันนั่นแหละ
เออลายคือกันครับ ลายบ่กลมปานใดมีของ เขาจั่ว
โอ้
เอาเอาไปเบิ่งอาจารย์ <laughs> คือได้คักได้เนี่ยแต่มื้อนี้
โหสู
เอาเอาผมไปเอา
แต่ว่า บักจำเป็นก็ได้อยู่นี่เด้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบุญจำเป็นนะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตะเลี้ยงไว้อยู่กุกเดียวเสียงหน่อย
เออเพราะว่าอันลายข้อมันดี เอาครับผม มาอีกแล้วครับนี่ตะยาม เจ้าผู้เวียงเฮ็ดให้อีกแล้วครับ ตะเว เสียงดีว่าซั่น อ้านกเสียงไหนเนาะ ถึกจะโดนแล้วครับอาจารย์เนี่ย มีหยังบ่ บ่มีติขาวๆนี่เด้ ขาว <laughs> ขาวติดตัวนี่มีขาวติดตัวนี่ เอ้าตัวใหญ่อยู่ครับ มันอีกแล้วครับที่งานได้เป็นจักตัวแล้วเนาะ เสียนซ้อเสียนหยังก็ อืมบ่มี
มันยังก็เลี้ยงเป็นตัวมึง
คือจังเสียงนกอ่างสิบ่ล่ะ
เนอะคอยก็ว่าอยู่บ่หันนี่
เอ้าปลด นะเบ้เขาคุบกันอยู่บ่เหยียบจักเที่ย
เนาะ
นก
มันเป็นหยังเป็นหยังปะเนี่ยเท่า
เห็นน้ำพะเนียดน้ำมันละ เอ้าครับผม ใหญ่ขว้านอีกเลยอาจารย์แซมใบไม้ก่อนใบไม้ผมพุ่น มันแห้งแห้ง
เอาเอาไปน้องออกมาอยู่นี่
เออใบไม้แห้งแห้งนี่อาจารย์ แห้ง ครับผม ผมอาจารย์ทุกท่าน นี่ก็เป็นผลงานของเจ้าผู้เวียงครับ อีกแล้วครับเมื่อนี้ตายามสามแต้มน้ำนีโน่ครับ นีโน่ได้สองแต้มผมได้แต้มหนึ่งผู้กองเกียรติได้แต้มหนึ่งครับนาเบโบเว
ท่านเบิดเวลาท่านเบิดเวลา
เอายังทดเวลาอยู่
โอเค นาเบพาพ่อละเบิดเวลาครับ
ท่านเบิดเวลากำลังเงียบอยู่
ทดเวลาอยู่ทดเวลาอยู่สุดยอด
โอ้สุดยอดครับตายาม
หาแพ็คคู่มาเลย
ตายามเอามาเบิ่งเด้อสิเรียกเอากันนะนอกนั้นก็ให้นาเบ้ เพิ่นเราเอาไปยังไดก่อนพยายามคือ
ว้ย
คือบ่เลี้ยง เราไปหยัง
เรา เรา
เราบ่ได้ยินอ่างมันบ่มีอ่าง
บ่มีอ่างเรามักอ่าง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นกเราบ่ได้ยินเนาะ
อาจารย์
บ่ได้ยินบ่ได้เฝ้า
เป็นไงครับ
ต้องอ่างกระซัก
อาจารย์บ่แม่นบ่แม่นว่าผมย่องปะเนี่ยเด้อาจารย์
เออนี่นี่นี่
นี่
ของเก่าของแกตั้ง
<laughs> ย่อง ย่องสร้างจักหน่อยครับ ของเก่าของเกีย
ตั้งแต่พยายามเล่น นี่ล่ะมัน
โอ้ตั้งแต่พอจอย
เพราะ
ดูดู
เริ่มเล่น
ว่า มามามานี่มีแต่มีแต่พะเนีมีแต่
มันจะมันจะแกนมันจะแกน
มีแต่ไม้มีแต่ไม้เออไม้มา
มันจะแกน
เลยเฮ็ดอีก
จะแกน
ครับเนี่ย
เอาอาจารย์เดี๋ยวให้ตายามปลดก่อนครับผม เนี่ยครับมันแท้เราก็ได้โอ้จะมันคักเป็นไง
โอ้ โตโตโตชนะขาดมุนอุ้ยปุ้ย
ผมอาจารย์ ถึง เวลาข้อนสุดท้ายครับผมของมื้อนี้ ผมก็ใส่ใกล้ๆกันครับผู้กองเกียรติผู้กองเกียรติใส่นี่ครับ ผมใส่นี่มันเป็นค้อนจำเป็นนะครับ กะ ถ้าใส่กะบ่ให้ผิดหวังครับ จัดอีกแต้มหนึ่งเป็นแต้มที่สองครับ สรุปแต้มมื้อนี้ตายามได้สามโตครับ นี่โน่ได้สอง ผมได้ ได้สองเหมือนกันครับสองกับตัวนี้แหละนี่ เป็นการ สรุปชีพแล้วครับอาจารย์
สั้นกิเลอยู่
ให้นาเบ้เป็นผู้ลงให้ก็ได้ครับ
ตัวเลยป่ะ
อ่าหาง
นางสั้นกิเลอยู่
นี่ครับ
ไม่อย่าพี่อย่า
เดี๋ยวมีโอกาสก็สิเฮ็ดค้อนบนให้นาเบ้ยักหลังครับ โอ้
โอ้ฟังเถอะเนาะ
เฮ็ดให้นาเบ้ยักหลังครับเพราะว่าทีมงานครับต้องเฮ็ดให้กันใส่น้ำ
เอ อ มันมัน
เฮ็ดให้กันบานน้ำ
เออเฮ็ดกันบ้าน้ำ <laughs> อ่าลงมาลงมา
บ่บ่เดี๋ยวเป็นบ่เจ้า
สุดยอดสุดยอด
เป็นบ่
อ่า
นกสารวัตรให้ผมติดต่อนะครับ
เออป้าตัวนี้ไหม
นั่นอีกละ
สีไหมเอาเอาเอาข้อมันเสียนั่นปดปดปด
เป็นไง
โอ้ยสะพ่อละเมีย หันมาบ่ ท่านนี่
นี่คือพันคักแท้
นกนกงามดินี่ อย่าตายเด้อบักละอย่าตายเด้อ
โอ้ตายหรอก
อ้าโถ เออ โอ้ตายไทย
โอ้ตาย
จับขาเลยครับ ตัวใหญ่พร้อม
จะตาย
เออ
บ่ตาย
เอ้ย นี่แหละครับโตมัน
โตโตตน
งามกว่าสุดโต ไล่ข้อไหมครับ
ตัวนี้สวยดีว่ะ
นเบ้ก็ว่าสวยครับ
สวยสวยก็ทุกตัว
อ้าโถ หุ่นเป็นนกใหญ่ครับนี่
ตัวใหญ่ตัวอ้วน
โอ้ตัวอ้วน
ลูกผสมนกพิราบแล้วเนี่ย
อืมคน
นกพิราบมาหลายซึ่ง
ครับครับ เอาได้บ่นี่ก็ถือว่าบ่มันคักๆละ อ่า
บ่จะจำเป็นบ่
ปรมาจารย์ใหญ่ว่าบ่เลี้ยง โตจังซี่สิเลี้ยงโตจังได อ้าวครับผม
อ้อเสียง
อาจารย์ขอบคุณนะเมียสำหรับการเอาลงให้ครับ
เสียงกัน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ไปเดี๋ยวนกลง
อ่าเอานะเมียสวัสดีครับผมอ่า
ดีบ๊ายบาย
กวางครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยว
ปอดกันก็ได้
ติถือเอาดอก เอ้ยอาจารย์อ่ะครับผมผมทางต่อยกับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผมสวัสดีครับผม เอาแบบ ให้มันจูใจรถครับอาจารย์ว่าดิจบบ้างนี่จบไม่เลยครับบัดนี้จบคลิป
ห่างเลย
อืม
เอาตัวอันหนึ่งมาซุ่มหนึ่งก็หมอบทำทายคือคือซับอยู่นี่ก็
นี่ครับ อันนี้เฉลยครับนี่เฉลยของมือนี้ครับนี่เฮี้ยงกันลองซองสามตัวครับ อันนี้จักตัวกันยามนี่
ยัน
อันนี้ก็สี่
สี่
สี่ครับสี่ครับมือนี้มือนี้ตะยามจัด
สาม
สามครับ โอ้มานมานมานครับมือนี้มันเป็น ประวัติศาสตร์เลยแหละ
นี
แม่นบ่ค่อย่ได้หลาย
ของสายปลาครับ
ไปป่า
สายปลาครับมือนี้ กันเป็นหมอลำกับหมอลำอ้อแตกแล้วครับมือนี้ <laughs> พุ่นหมอหนึ่ง
ไอ้เปีย
นี่โน่
อันนี้ ติดติวบ่
ให้สร้างต่อย
เอ้า
เอียง
ดีเสมอติ
เสื้อไพ่ตีเสมอพยายาม
เอ้ย
ก็บอกคือ
โอ้ตีเสมอนาทีสุดท้ายโอ
อาจารย์ ตีเสมอ้พยายามเสยนี่โน
สามสาม ก็ยังว่า
เอ๊ะอันนี้ก็
โอ้ โอ้โอ้
แล้วนี่กระเดชตัวนึง
สามสาม
ขนลุกครับขนลุกขนลุกมือนี้ว่ามื้อดับขนาดผู้เฮ็ดขนลุกเลยครับ ขนลุกขนพองเลย
มันก็ได้หลายปานนี้จักจ้า
บ่เคยได้หลายปานนี้จักเที่ยครับอาจารย์
สามสามเป็นเก้าเก้าตัว
เก้าตัวครับมื้อนี้นกต่อจักตัว
ของ ของตะเบกอะใส่ถุงตะเบกแล้วล่ะ
เอา
นี่
โอ้ยคัน
ถึกกระโดดเนี่ย
อันนี้เฉลยของเจ้าเลียวเจ้าเลียวนี่โน
เออนี่ตัวไหนตัวนึง
อ่า ทำผลงานแต้มหนึ่งครับเจ้าเลียว ฟาดโชเก้าตัวครับวันนี้อาจารย์
ไอ้นี่ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้อัน
นี่ นี่บักอ้างนี่
นี่บักอ้างนี่อ้างตะเกียบ
เออว่าเก็บแต่ว่าตัวนี้อยู่หึ่มคลอง
เออ เออคนดัง
ไอ้ตัวนี้จับช่างต้อยจะเอาบอกสามกุก
โอ้ย เออ
ผมจะเอาตัวนี้
โอ้สามกุกก็มีอ่างก็มีบัดนี้
เออ
เอาครับผมวันนี้ ก็พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดทุกคนแล้วครับผม
เอาเอาไปตุ่มใส่จับกันได้หลายนะ
ปื๊ดขาเมีย
เต้
คุณเมีย เหยียบก็ออกบ่รู้มันขาดไอ้เกียด
แม่คือดินคักแท้
อย่าเฮ็ดอัน
มันเกี่ยว
อันนั้น โอ้ตายแต่อย่าเฮ็ดอันขี้ลายปานนั้นนี่โน
มันถือกระโดนเนาะ
อัน ด่างแหนงแม่
โอ้ย ไอ เอ็มร้อยคนเดียวเท่านั้นละไม่ให้
เออ
เจ็บ
สร้างสารหาย
เป็นยังไงความรู้สึกเสมอแล้ว
ดัก
ตีเสมอ
ตีเสมอ
โอ้เลี้ยงได้ตัวนี้
พยายามสามสาม
เออ
บ่นี่เด้อ
บอดิ
เอาจังไดก่อนผู้ตอบว่า
นำมาเลย
ขันบ่เรียกตัวนี้เจ้าสิไปเรียกตัวใด
ไอ้ของมึง
เอาอาจารย์
นี่
เป็น
จัดนี่อามนี่
เป็นคลิปคำคำอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ไปประมาณนี้ก่อนครับอาจารย์มันนี่
จังไหนมันสิบ่ลงกันวะ ตัวนี้สิคือ
อ่าจะได้กลับบ้านแล้วล่ะไกลเติบ
ตัวนี้สิเรียกไว้
อาจารย์
กัดหางที
ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ตัดหางหาง